วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับพี่ออสครับ
เรื่องไวรัสครับ
ฮะ
ไวร้ายไวรัส
น่ากลัวไวรัสไม่ไหว
โอ้โห ใช่ โอ้โหขนาดนั้น จริงๆเนี่ยไวรัส
อ้าวคนส่วนใหญ่กลัวนะ
ผมก็กลัวทุกคนกลัว
โดยเฉพาะ ใครกลัวมากที่สุดรู้ป่ะ
ใครครับ
หน่วยงานราชการ ทุกวันนี้คุณไปตามหน่วยงานราชการไปตามสำนักงานต่างๆที่เขามีคุณไปดูตามเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เขาจะเขียนไว้ว่าห้ามเอา
อืม ครับ ครับ
USB ไดรฟ์ใดๆมาเสียบเครื่องนี้เพราะทุกคนกลัวไวรัส
ใช่ ใช่ครับผมก็คือเวลาเจอไวรัสเนี่ยเราก็จะมีปัญหากับการใช้คอมพิวเตอร์แต่ในยุคปัจจุบันการเจอไวรัสมันร้ายแรงกว่าอดีตครับ
ครับ โอ้โหไวรัสมัน
เมื่อ ใน
ขยายสายพันธุ์ออกไปจนทั้งทุกวันนี้สามารถ ล็อกไฟล์ในเครื่องเราอย่าง ransomware เนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าไปเปิดช่องให้แฮกเกอร์เข้ามาแล้วก็สามารถล้วงข้อมูลในเครื่องเราเนี่ย
ใช้ ใช่มันไม่ใช่แค่ล้วงข้อมูลครับมันใช้คอมพิวเตอร์ของเรา
ทำได้หลายอย่าง ครับ
ไปแฮ็กคนอื่นต่อ
โอ้
ใช้เหมือนกับว่าเราเป็นคนไปทำผิดเองครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากจะแนะนำวิธีการใช้ระบบป้องกันไวรัสที่มีอยู่แล้วใน Windows ครับ
ซื้อ Microsoft Windows มาติดตั้งอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับผม
คุณจะมีระบบป้องกันไวรัสอยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติม
ใช่ครับแต่
เขาให้มาอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่ามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเท่าที่ผมลองเองอ่ะคือถ้าเป็นซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสที่เป็นแบบซื้อลิขสิทธิ์
ครับ ฮะ
ถูกต้องนะครับไม่ใช่แบบ
ครับ
crack นะถูกต้องแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ซื้ออ่ะปกติทุกวันนี้มันจะไม่มีซื้อขาดครับจะซื้อเป็นรายปี
ครับ ครับ
ปีละพันกว่าบาท2,000กว่าบาท
ฮะ
ไอ้แบบนั้นอ่ะป้องกันได้ดีกว่า
ครับ
เท่าที่ลองแล้วป้องกันได้ดีกว่าปลอดภัยกว่าแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบประมาณในการซื้อเนี่ยก็ใช้ของ
ครับ ฮะ
Windows ถ้าคุณใช้ Windows ถูกต้องนะคุณใช้ Windows ลิขสิทธิ์ถูกต้องซื้อถูกต้องไม่ได้มีการแบบแฮ็กอะไรเข้ามานะ
อ่า ครับ
มีโปรแกรมตัวหนึ่งครับชื่อว่า Windows Security ครับ
นี่
ตัว Windows Security เนี่ยก็จะมีติดมากับ Windows 11 อยู่แล้วด้วยนะครับ Windows 10 ก็มีนะครับ
ครับ ครับ
Search นะครับลอง Search ในช่อง Search เนี่ยลองพิมพ์คำว่า Security SEC ก็ได้ครับ
นี่
Security มันจะมี Windows Security อยู่
ครับ
กดเข้าไปดูได้เลยครับ
ครับผม
สมัยนี้ป้องกันมันไม่ได้ป้องกันแค่ไวรัสละครับ
นี่
มันจะมีหลายเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ
โอ้
อันแรกสุดซ้ายสุดเนี่ยคือระบบป้องกันไวรัสหรือไวรัส ตัว protection นะครับตัวนี้จะป้องกันไวรัสเลยตัวนี้เป็นทำหน้าที่สแกน
Threat Protection Threat คือการเจาะครับ
ใช่ครับ ใช่ป้องกันการเจาะ
นะฮะ ป้องกันการเจาะเข้ามา
ใช่ครับอีกอันหนึ่งก็คือตัว account ก็คือป้องกันการเข้า account หรือมีระบบ firewall ก็คือป้องกันการบุกรุกเข้ามาทางการแฮ็ก
ครับ ครับผม
เนี่ยมันคือรูปแบบการโจมตีในคอมพิวเตอร์เรามีหลากหลายอันมากนะครับอันนี้คือหน้าจอมันจะระบุเลยว่าเครื่องนี้
ครับ
ใครจะสามารถเข้ามาใช้งานได้บ้าง
ครับผม
เป็น Account Protection
ครับ
นะครับ จะสามารถระบุได้เลยล็อกไว้เลยนะครับหรือ
น่า
back กลับมาดูก็ได้ครับ
นี่
เนี่ยมีระบบป้องกัน firewall ครับ ตัว firewall เนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเราหรือระบบ network ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะมีการเข้าแบบโดเมนเข้าแบบ private เข้าแบบ Public อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเป็น Public แปลว่าอะไร แปลว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปตามร้านต่างๆไประบบ
ครับ
network ที่เป็น Public ระบบป้องกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็อันเนี้ยก็ลองศึกษาสามารถมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ครับ
สามารถอนุญาตได้ครับว่าจะให้โปรแกรมไหนใช้หรือไม่ใช้อินเทอร์เน็ต แล้วผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน firewall มาได้ยังไง
เราเปิดทั้งหมดเลยได้ไหมฮะ
เปิดทั้งหมดเลยก็ได้แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดโดยปกติมันโดยค่า default หรือค่ามาตรฐานมันก็จะเปิดให้
ฮะ
ถ้าโปรแกรมไหนต้องการใช้อินเทอร์เน็ต
ครับ
ถ้าโปรแกรมไหนไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเนี่ยจะยังมี แต่เดี๋ยวนี้โปรแกรมส่วนใหญ่
อืม ใช้หมด
จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อไปเช็คว่าเจ้าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไหม
อืม
คุณซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเปิดไว้ให้หมดเลยมีอะไรเปิดไว้เถอะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับผมก็เปิดไว้อนุญาตโปรแกรมบางโปรแกรมก็เปิดไว้นะครับเนี่ยการเข้าผ่านถ้าเป็น
ครับ
private network ก็คือหมายถึงว่าเข้าที่บ้านครับ
ครับ
ตัว private network ตัวนี้คือกรณีเข้าที่บ้าน
อืม
อันนี้คือเข้าในที่สาธารณะคือ public ระบบการป้องกันก็จะแตกต่างกัน
อ่า
นะครับถ้าเป็น
อยู่ที่ว่าเครื่องนี้ใช้กันหลายคน
ใช่ครับ
หรือใช้ส่วนตัว
ใช่ครับผมหรือใช้ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ
เนี่ยระบบการป้องกันจะค่อนข้างดี ซึ่งโดยปกติเราไม่ต้องไปเซตอะไรครับ แต่ผมชี้ให้ดูเฉยๆว่าโอเค คุณจะได้อุ่นใจว่าโอเค มีระบบป้องกันในตัว Microsoft Windows ที่เราถูกต้องอยู่แล้วเนี่ย
ครับ จริงๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะไม่ต้องไปหาแอนตี้ไวรัสมาใส่แล้ว
ใช่ครับ ป้องกันได้ค่อนข้างเยอะมากครับเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะมี
นะครับ ครับ
list ป้องกันการแฮ็กเข้ามาในระบบ
ครับ
คือ advance จนเรางงอ่ะ นะครับมีนี่มีอันนี้ก็ดีครับ
<laughs>
อันนี้คือตรวจสุขภาพของคอมพิวเตอร์ของเราครับ
โอ้โห
ว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสุขภาพดีไหม Health Report ไอตัวระบบ
นี่
นอกจากระบบป้องกันแล้วเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
โอ้โหดูแลถึงแบตเตอรี่เลย
ใช่ครับว่าแบตเตอรี่เราใกล้เสื่อมหรือยัง
นี่
นะครับ โดยไม่ต้องรอว่าแบตเสื่อมแล้วเราค่อยถึงจะรู้ ตอนนี้ใน Windows มันสามารถเช็คได้หมดเลยครับ
ครับ
ว่า storage หรือตัว hard disk ของเราอ่ะความโอเคไหมใช้งานได้ดีไหม
ครับ
หรือระบบการใช้งานทั้งหลายแหละ อันนี้คือพื้นฐานของตัว Windows Security เนี่ยผมว่าพอละเหลือเฟือในการใช้งานนะครับ
ดีเพียงพอ
ต่อมาอีกอันหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำและจะต้องรู้ก็คือการสแกนไวรัสละกันนะครับ
ครับ ครับผม
โดยปกติอ่ะ คอมพิวเตอร์ในยุคใหม่ๆครับ ถ้าเราเสียบอุปกรณ์อะไรหรือการมีไวรัสเข้ามาในเครื่องอ่ะมันจะมี
ฮะ
Real Time Protection หรือการป้องกันอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
จากเมนูตัวเมื่อสักครู่นี้ของ Windows Security จะป้องกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มันเปิดระบบป้องกัน auto ให้อยู่แล้วแต่บางครั้งเราไปอนุญาตให้ไวรัสเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นไวรัสไง
ครับ อ่ะเราโดนหลอก
เราโดนหลอกแล้วให้คือไปหลอกกับ Windows อีกทีหนึ่งว่าอนุญาตนะ
อ่า
คือตัวไวรัสมันเข้ามาแหละ แต่ว่า
คือวิธีเข้าเครื่องอะที่ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับ
ครับ ระบบ
Windows อะ หลอกเจ้าของเครื่อง
หลอกเจ้าของเครื่องให้อนุญาต
พอเจ้าของเครื่องอนุญาตปุ๊บก็เข้าเลย
ใช่ครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งกรณีที่เราต้องการจะสแกนไวรัสครับ
ครับ
เราก็เข้าที่ Security เหมือนเดิมครับ
ครับ
ตัว Security นะครับ
นี่
พิมพ์ Security เสร็จปุ๊บเจอ Windows Security ครับ
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Virus and Threat ตัว Protection ตัวนี้ครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันจะมีครับนี่ฮะ
นี่
มีเรื่องการสแกนครับ เราจะ
Quick Scan
Quick Scan เนี่ยคือสแกนแบบด่วนๆ
ครับ
สแกนแบบโดยทั่วไป
ครับ
นะครับ เราก็สามารถก็จะมีบอกครับว่าเราเคยสแกนไว้เมื่อไหร่ เราเคยสแกนแล้วใช้เวลานานแค่ไหน สแกนไฟล์เยอะไหม
ครับ
อันนี้นะครับ ก็จะมีบอกมา ซึ่งก็ทำให้เราเวลาอย่างผมต้อง maintain หรือต้องคอยดูแลคอมพิวเตอร์ บางทีเครื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราใช้คนเดียวไง
ครับ
บางเครื่องคนอื่นอาจจะสแกนไว้
ครับ
บางเครื่องเราอาจจะเราสแกนไว้เราก็จำไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้
ครับ
Quick Scan อันนี้ทำบ่อยๆได้ หรือถ้า Full Scan เนี่ยอันนี้จะนาน
ยาวหน่อย
จะยาวนานแต่ว่าสแกนละเอียดแล้วถ้าเจอไวรัสมันก็จะฟ้องก็จะถามเรา
ครับ
นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็น Custom Scan คือระบุได้ สแกนบางโฟลเดอร์
เลือกสแกนเฉพาะโฟลเดอร์นั้นได้ครับ
เดี๋ยวผมลองสแกนตัว Custom Scan นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ หรือเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการก็ได้ครับ
ครับ
ใน My Computer เราปุ๊บเลือกไดรฟ์
ครับ
มาเสร็จปุ๊บอ่ะต้องการสแกนเฉพาะโฟลเดอร์นี้เพราะเราไปก๊อปเข้ามาเพื่อเอามาทำงาน
ฮะ
select folder นี้แล้วเราสแกนปุ๊บถ้าไฟล์ไม่เยอะก็แป๊บเดียว
นี่มันจะเร็วหน่อยมันจะเร็วหน่อย
ใช่ครับ
เพราะไม่ต้องสแกนทั้งหมด
ใช่ครับ แต่ว่าสแกนความบ่อยในการสแกน อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ถ้า full scan ผมว่าก็แนะนำให้ลอง full scan สักประมาณเดือนละครั้งไหม
เดือนละครั้ง นะ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ quick scan เรื่อยๆ
Quick Scan นี่สัปดาห์ละครั้ง
ได้ครับผม
ครับ
อ่ะเนี่ยก็คือเทคนิคคร่าวๆในการป้องกันไวรัสสแกนไวรัส แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการ
ครับ
backup คือการต้อง Copy ไฟล์สำคัญ เก็บใส่ external หรือเก็บใส่thumb drive หรือเก็บขึ้นคลาวด์ก็การ
ครับ
backup สำคัญที่สุด เพราะไม่มีระบบป้องกันไวรัสตัวไหนป้องกันไวรัสได้100%นะครับ ตรงต้อง backup ครับคือสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ครับผม
เราต้องอัปเดตไวรัสสแกนเนอร์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะต้องอัปเดตข้อมูลด้วยเพราะว่าไวรัสมันมีมาใหม่ๆทุกวัน
มีทุกวันนะครับ ก็อัปเดตและใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ถูกต้อง
ครับ ครับ
รับรองว่าสบายใจกว่าครับ
ครับผม